เพื่อนบ้านเห็นหน้าสด
ส่วนในซูมเนี่ยสามารถมีฟิลเตอร์ใส่ลิปสติกได้
เออใช่
ใส่หน้ากากก็ได้
ทำหน้านวลปากแดงได้
<laughs> ทำหน้านวลหน้าขาวได้หมด
อืม
<laughs> ในซูมเนี่ยนะ
อืม
อีกหน่อยมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
อืม อืม
virtual ไง virtual มันชั่ว
Virtual Reality
อืม อืม
อะไรอะ Metaverse อะไรของมันเนี่ย
Metaverse
อืม
ต้อง VR แว่น VR Virtual Reality
แล้วมันก็จะมีร ถขับมันก็ใส่แว่นแล้วก็เหมือนขับในรถจริงๆ
อืม
รถมันก็ขับไปจริงๆในถนนนะ
อืมอืม
แต่คนไม่ได้ขับคนอยู่บ้านนี่แหละขับรถอยู่บ้าน คนขับเครื่องบินอยู่บ้านไประเบิดไปทิ้งอะไรเงี้ย มันเป็นแล้วจริงๆนะ
ก็นั่งประชุมเนี่ยค่ะเราก็เดี๋ยวจะเหมือนเสมือนจริงนั่งที่โต๊ะประชุมเลย
แต่จริงๆไม่ใช่บางทีก็ ปลอมตัวได้ไง เปลี่ยนหน้าได้ ในคอมพิวเตอร์ หน้าสวยจังเลยในคอมพิวเตอร์พอเจอหน้าจริงอ้าวไม่ใช่
แต่ของโลกต่อไปบอกว่า คนน่ะจะอยู่ในโลกของอุปทานเยอะขึ้นนะคะท่าน
อืม
อย่างพอ Metaverse เข้ามาค่ะ ที่ฟังดูอ่ะ ตอนนี้มีอาชีพแล้วนะคะท่านอาชีพใน Metaverse นะคะ
เยอะ
เหมือนกับว่าอาชีพในอนาคตของโลก Metaverse เนี่ย เขาบอกว่ามีหลายอาชีพที่แบบขึ้นมาเนี่ยที่ทำเป็นอาชีพได้เลยอย่างเป็น
นี่แหละตั้งหลัก
นักออกแบบแฟชั่น
ตั้งหลักให้ดีนะ
ค่ะ
เนี่ยอย่างที่โอว่าเนี่ย โรคนี้พวกชาวพุทธนี่จะต้อง ชัดเจนเลยนะจะต้อง อย่าไปตกเป็นทาสพวกนี้นะ แต่อย่างที่ว่าอย่างที่โอว่ามันจะเกิด สร้างอุปทานที่จริงมันก็มีมาแล้วอ่ะ มันก็มีมาตลอดเวลาแต่ที่นี่คนโง่ก็เป็นทาสไปเรื่อยๆเรื่อยๆพุทธอย่างชาวโศกเนี่ย เห็นได้ชัดๆเลย เราไม่ไปตกเป็นทาสโลกเขาอะ โลกอุปทานต้องไม่รู้ตั้งเท่าไหร่
อืม
นะ อุปทานทั้งทุกอย่างเลย มันปรุงแต่งครอบงำโลกอยู่ทั้งนั้นเลยยิ่งกว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ค่านิยมต่างๆที่มันครอบงำกัน เต็ม แต่พวกเราเนี่ยเข้าใจแล้วก็ ไม่ไปตาม เราก็เลยสบายเบาเห็นไหม สบายเบามันไม่ เราก็ได้แต่เห็นเขาแต่ก่อนนี้เราก็ว่างมงายกับแบบนั้นนะ เอาหยาบๆมายกตัวอย่างอย่างอีทว่าเห็นไหม ชัดๆเลยโอ้โห
ไม่แต่งหน้าออกบ้านมาได้
ขำ
เดี๋ยว
เดี๋ยวดูแล้วขำ
น่าขำจริงๆเลย
นิมนต์ นิมนต์พ่อครูช่วยอธิบายคำว่าอุปาทานเนี่ยรายละเอียด ครับอุปาทานนี่มัน
อาทานกับอุปะ
อุปะ
อุป
อาทานแปลว่ายึด
การ ครับ
ยึด อุปะคือใกล้
ใกล้ใกล้กับความยึด
อุปะคือใกล้ ที่จริงอุก็เกิดปะก็คือเป็นตัวตั้ง เกิดมาแล้วก็ ปะ เกิดมาแล้วก็จับตัวกันปะ อยู่ใกล้ใครกับตัวนั้นนะมีทุกคนมีอุปะมีตัวใกล้อยู่เรา เผลอไม่ได้
อืม
เผลอมัน อาทานช่วยเลย
อืม
อาทานแปลว่าช่วยไว้
อาทานไม่ใช่คำว่าทาน
อา ทาน
ไม่ทาน
นะ
อาทานนี่คือไม่ทาน ทานนี่มันให้
มันช่วยไว้
มันเอาไว้
มันช่วยไว้มันยึดไว้มันไม่ปล่อย
อาทานอาทาน อาทานอาทาน
อาทานแปลว่ายึดแบบมันไม่ปล่อย
คือไม่ทานไม่ให้ทานแต่เอา
นะ
อืม
ไว้
อ่านนี้ยังสั้นนะอ่านนี่แปลว่ามากนะ
ทานคือให้
นิทาน
ฉวยไว้มากฉวยไว้
ใช่ไหมอาทาน
ที่จริงคำว่านิทานเนี่ยเอาตามศัพท์นี่แปลว่าไม่ทานแปลว่าให้
นาน
อืม
นี่แปลว่าไม่ทานแปลว่าให้
อืม
คำว่านิทานกับมันมีเลยเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ยาวเลย
แทนที่มันจะหมดไปมัน เป็นเรื่องเป็นราวเลย
อืม
เป็นนิยายนิทานเลยโอ้
อืม
เป็นตำนาน
นิยายกับนิทานนิยายยานี่คือรู้แต่นิทานนี่โง่
อ๋อ นิยายนิกธรรม
นิยายนี่รู้
นิยาย
นิทานเนี่ยโง่
อ๋อ
อืม
นิยายนี่ยังมีเขาเรื่องจริงเหรอฮะ
นิยายนี่ยังรู้ยายนิยายนิยายยายนิยายยาย
นิยายน้ำเน่าไม่เอา
ว่าท่านเลยแต่งนิยายยอดนิยาย
นิยายของโลก
ยอดนิยายของโลกที่ไขความ
นิยายิกธรรม
เป็นมนุษย์ นิยายนิกธรรม
นิยายนี่ก็ทำ
เป็นเรื่องจริงใช่ไหมฮะ
นิทานนิทานธรรมไม่มี
อืม
เหตุนิทานสมุทัยปัจจัย
อืม
อันนี้
อะไร process สิริมหามายาเอากลับไป ใช้ได้นิทานนิยาย
พวกเรานี่เข้าใจมาถึงความหมายของสิริมหามายาได้โอ้ยอดละ ยอดละ มันก็คือ ในโลกก็มีมายาอวิชชา พอมาบรรลุธรรมก็เป็นสิริมหามายา ถ้ายังไม่บรรลุมัน ก็เป็น พวกอวิชชาอยู่อย่างนั้นน่ะ
อย่าง
มายาอยู่งั้นน่ะ
พุทธเจ้าใช้บุคลาธิฐานอย่างเช่นอะไรนะตอนยมกปาฏิหาริย์หรือว่าตอนพระโมคคัลลาเห็นเปรตก็คือ Metaverse คือไอ้มโนไอ้คนมันมโนเพราะท่านก็ใช้
ใช่
เมตาเวิร์สสมัยพุทธเจ้า
อืม อืม
เห็นเปรตเห็นเปรตเห็นเปรตร่วมกัน
คือมันสร้างได้
ยมก ยมกนี่แปลว่า ทำขึ้นมาอีกนี่คำซ้ำทำซ้ำขึ้นมาอีกทำมาอีกไม่ให้รู้
ทำซ้ำ อืม
เพราะงั้นพระพุทธเจ้าถึงสร้างยมกปฏิหารครั้งเดียว
อืม
ทำซ้ำมาอีกทีให้เห็นว่า อย่างนั้นนะเรารู้เราทำได้ ยมกปฏิหารไอ้ทำอย่างนั้นเราทำก็จะทำซ้ำขึ้นมาให้รู้ว่าทำได้เท่านั้นเอง นะแต่ทีนี้ผู้ไม่รู้ก็ทำซ้ำอยู่นั่นแหละ ทำอยู่โดยไม่รู้อวิชชาไป
ไม่จบ
มันก็เลยย่ำมกอยู่อย่างนั้นแหละจนกระทั่งเป็นลามก
<laughs>
นึกขึ้นมาได้ค่ะว่า Metaverse ทางนามธรรมเราก็มีนะคะพระพุทธเจ้าสอนให้เรา เห็นกิเลสเป็นนามธรรมโดยใช้มาตรวัด
เออ
เข้าไปดู
เจโตปริยาย 16 นี่เครื่องมือเหมือนกัน
เออ แต่เห็นของตัวเองนะมันไปเห็นคนอื่น
เราไม่ต้องใช้ VR แว่น VR แต่ว่าเราใช้
เราแว่นเจโตปริยาน
เจโต เราแว่นเจโตปริยาย 16
เข้าไปในภพแหละ <laughs>
เรามีมาตรวัดเหมือนกันเขาต้องใช้แว่น
เออ
VR Virtual Reality เราก็มี
เมตตาเนี่ยมันก็พิเศษแล้ว
เมตตาบางทีก็เมตตา
มันก็เมตตานั่นแหละ
ค่ะ
เมตตา
META
เมตตาคือระหว่าง
verse ก็คือคำ
<laughs> ไม่ใช่
Universe
V
Universe
word V E R
verse คือคำได้
Versal Versa
โลกได้ verse เนี่ยรวมแล้วก็คือมีอะไรอันหนึ่งเป็นคำพูดคำหนึ่ง
Versa Versal
เป็นโลก
<laughs> คนละ word ครับ
เป็น กลุ่มของโลก verse เลย
Verse
มันคนละ word
verse กลุ่มของโลกเลย
นี่ word Versa
นะ
Universal
มันก็ไม่มีอะไรหรอก unit ก็มารวม unit unique unique unique
<laughs>
uni มาเป็น uni ก็คือมารวมไง uni คือทางจริงๆแล้วทางโลกนี่ทางพวกนี้เนี่ยมันก็พอก็เข้าใจแต่มันตีออกมาเป็นนามไม่ได้ มันเป็นรูปธรรม
เขาเหมือนเข้าใจอยู่นะ
เหมือนเข้าใจอยู่ใน
มันรวมกัน
มันเป็นรูปธรรมมันไม่เป็นนาม
แต่ว่าอธิบายไม่ได้
เขาก็อธิบายไม่ออกที่จริงเขาอธิบายเป็นรูปมันง่ายกว่าที่จริงแต่เขาเข้าใจไม่ได้อยู่นั่นนะมันหยาบ
เป็นประหลอดที่มันจับตัวกันออกมา
มันหยาบ ทีนี้เราไอ้อย่างหยาบมันเราเข้าใจละเอียดแล้วก็เข้าใจก็จบ เขาเข้าใจละเอียดไม่ได้ เป็นนามธรรมเป็นตัวละเอียดกว่า อ๋อ Metaverse ของเขานี่เป็นหมายถึงกล่องเครื่องมือเลยเหรอ
ครับ ไม่เป็นโลกเสมือนจริงเราใส่แว่นอันนึงเราจะ หายไปจากโลกความจริงแล้วมีอีกตัวตนอยู่ในโลกเพ้อฝันอะ
ในโลก
แว่นวิเศษ
แล้วไปเจอกันได้นะครับพวกนี้
อืม
เราแต่งตัวเราเป็นอวตารเราได้ว่าเราไปไหนมาไหนได้
อ่า
เข้าไปอีกโลกหนึ่งเลยค่ะพระท่าน
อืม
นั่นแหละ
เหมือนเราฝันไปเนี่ยแต่ฝันนี่ไปเจอกันได้นะฮะ
มันก็ต่างคนต่างมีสัมภเวสีของตนเอง
อ่า
ต่างคนก็ต่างสร้างภพของตนเองขึ้นมา
แต่นี้เขาให้ไปมันไปแบบรวมกันที่ภพของเขาอะฮะเช่นไอ้ Facebook เนี่ยมันก็ให้ใส่แว่นนี้แล้วมันเข้าไปอยู่ในโลกของนายทุนนี่แหละแล้วก็จูงไปตรงไหนก็ได้
เดินไปช้อปปิ้งก็ได้เหมือนเราก็ได้
อ่า
เขาก็ให้ไปสร้างตัวตนของเราในโลกนั้นอีกทีนึงเหมือนให้เราไปสร้างตัวตนให้มันเกิดขึ้นในโลก
อวตารเรียกอวตาร
เรียกอวตารอวตาร
นั้นนะคะ
นี่แหละมันเห็นกายสามเลยนิรมานกายเป็นสัมโภคกายเป็นอธิสมานกายชัดๆเลยเนี่ย
ใช่
นั่นน่ะชัดๆเลยมันอยู่ในโลกแห่งความเพ้อฝัน ต่างคนต่างบ้าแต่ก็ต่างคนต่างว่ามันด้วยกันเหมือนกัน
สัมโภคกายด้วยกัน
ก็คล้ายๆกับที่ธรรมกายเขาท
สัมโภคกาย แต่คนต่างคนก็ต่างตาบอดกันทั้งหมด อธิสมานกายมนุษย์ตาบอดมาโอ้โหคุยกันโอ้นี่ฟ้าสวยจังเลยเนาะ
โอ
มนุษย์ตาบอดมาคุยกัน
้ <laughs>
แต่มันน่ากลัวตรงมันจูงคนไปรวมกันแล้วมันจะชี้นำได้นะเช่นจะให้ เลือกคนนี้เป็นประธานาธิบดีอะไรมันก็จะใส่
นั่นมันเชื่อไงมันเชื่อไงฟ้าสวยจริงๆด้วยพวกตาบอดบอกโอ้นี่มาดูที่มาดูมาวันนี้โอ้โหฟ้าสวยจังเลย
ที่มันเชื่อได้หมดเลย อ่า
พวกตาบอดก็ชวนกันมาดูฟ้าสวย
อ่า <laughs>
นี่ง่ายๆชัดๆเงี้ย แล้วมันก็บอกเนี่ยพวกโลก Metaverse
อืม
ตาบอดมาดูฟ้าสวย
อืม
พวกโลก Metaverse
<laughs>
พวกสามนิ้วเนี่ยปั่นจนในหลวงกลายเป็นไม่ดีไปได้ไงเนี่ย อะไรเงี้ย
อืม
มันปั่นอยู่ในโลกนี่แหละ
อืม
โอ้
แล้วก็มีคนไปหลงไปตามอย่างนั้นจริงๆจังๆ
แล้วเขาปกปิดตัวตนได้ด้วยนะคะในโลกเมตาเวิร์ส
แน่นอนที่เลยเนี่ยมันยอดติดยอดโง่
ยิ่งเป็นตัวตนนะฮะ
ยอดโง่
แล้วก็บอกว่าฉันไม่มีตัวตนไม่มีใครเป็นแกนนำนี่
<laughs>
<laughs>
ซ้อนๆอยู่นะว่าโง่มันก็รู้มันเอามีรู้ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันรู้หรือมันโง่กันแน่
แล้วก็มีอิทธิพลทำให้ตัวเองถูกอิทธิพลของพวกนี้ครอบงำนะเช่นไอ้มีข่าวอะไรที่ไม่ดีแล้วก็เขาก็บูลลี่กันในนั้นแล้วก็โอ้โหเป็นจริงเป็นจังฉันจะไปฆ่าตัวตายจริงๆอะไร <laughs> เออ โดนอะไรว่าอยู่ในโลกเสมือนจริงแล้วก็เลยนึกว่าเรื่องจริง
ที่พ่อครูเคยเล่าว่า ตอนแบบเข้าทรงอ่ะ ไปสะกดจิตคนอื่น เราเอาไม้บรรทัด
<laughs> เป็นหน้า
นะไปทาบ ไปแตะที่แขน
<laughs>
พองเลย
นั่นน่ะ
<laughs> เออ
มันเป็นจริงนะพองจริงนะ
เออ
มันอุปทาน
เออบอกว่านี่เป็นเหล็กเผาไฟ
นั่นน่ะ
<laughs> โอ
เนี่ยพิสูจน์ได้เป็นวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์ได้เลย
้เล่า เออ
นะว่ามันที่จริงมันก็ไสยศาสตร์นะ
เชื่อเป็นตุเป็นตะ โอ้
พวกไอ้ที่มันแทงปากแทงอะไรต่ออะไรเวลาหน้า
ครับ
วันงานเจไง
งานเจภูเก็ต